สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมพี่อเนกนะครับโอ้วันนี้เพิ่งกลับมาจากทำงานข้างนอกบ้านนะครับ ก็ขออนุญาตนะกันวันนี้หยิบโน้ตบุ๊กหนึ่งตัวในร้านนะครับ เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้เล่นกันครับผมวันนี้นะครับโน้ตบุ๊กของผมที่เอามาโชว์ให้เพื่อนๆฟังตัวนี้นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กกลุ่มที่เรียกว่าราคาไม่แพงนะครับ เล่นเกมพอเล่นได้นะครับ ไม่เหงานะครับ ราคาค่อนข้างต่ำกว่า 13,000 บาทนะครับ ตัวนี้แบรนด์ที่ผมจะแนะนำให้เพื่อนรู้จักคือเจ้าตัวนี้ครับโน้ตบุ๊ก Acer Aspire 3 นะครับ โมเดลรุ่น A3-R144 ความเจ๋งของเขานะครับ ตัวนี้เจ๋งด้วยสเปคแล้วก็เจ๋งด้วยราคาเนาะเพื่อนๆเห็นโน้ตบุ๊กที่อยู่ตรงข้างหน้าผมแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับเป็นโน้ตบุ๊กภายใต้แบรนด์ของเจ้า Acer นะ ความเจ๋งของเขาคือโน้ตบุ๊กตัวนี้นะครับเป็นโน้ตบุ๊กไซส์ 15 นิ้ว ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊กจอที่หายากตอนนี้นะเพื่อนๆนะบอกก่อนไม่ได้แปลว่าไม่มีนะครับ แปลว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะได้จอ 15 นิ้วตอนนี้โน้ตบุ๊กอะครับมันจะไม่ได้แบบเดินต๊อกต๊อกต๊อกไปเจอแล้วก็สามารถซื้อกลับบ้านได้เลยนะ มันเป็นของค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เพราะว่าการผลิต supply เนี่ยตอนนี้ค่อนข้าง shortage อยู่เนาะเป็นของที่ไม่ได้มีมากนะครับ 2 คือราคานี้หายากครับ ตัวนี้ก่อนที่เราจะไปพูดเยอะๆก่อนหน้านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นจากสรีระเขาแล้วนะครับ เป็นโน้ตบุ๊กประเภท Business ทำงานบางๆ ราคาไม่แพง จอ 15 นิ้วนะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อเรียกว่าครบถ้วนเนาะ เดี๋ยวผม insert ด้านข้างให้ ให้เพื่อนๆดูความบางก่อนครับ บางมาก น้ำหนัก 1.9 กิโลนะครับ มีกล้อง 1 ตัว มีไมโครโฟน built-in มีพอร์ตแลนด้วยมาพร้อม USB 3.2 2 ช่อง USB เวอร์ชันแรก 1 ช่องนะครับ สายแลนกิกะบิตอีก 1 นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 1.9 กิโล ไม่ได้หนักนะครับ เพราะโน้ตบุ๊กทุกตัวเวลามันอยู่ในกระเป๋าแล้วมันหนัก 3 โลหมด มันต้องมีอะแดปเตอร์เมาส์อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย เพื่อนๆไว้ใจได้ครับ ถือว่าเป็นน้ำหนักมาตรฐาน โอเค เดี๋ยวผมจะเพื่อนๆให้เพื่อนดูก่อนเนาะนะครับ ผมเปิดให้เพื่อนๆดูก่อนปุ๊บนะครับ โอเค เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าโหทำไมมันเปิดแล้วมันบูตเลย และบูตเร็วขนาดนี้เป็นเพราะว่ามันเป็น Hard Disk SSD 512 นะครับ ผมขออนุญาตพูดสเปคก่อน ตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ 15 นิ้ว Full HD นะครับ CPU เป็น ATHLON Silver 3050U เนาะ RAM นะครับ อยู่ที่ RAM 4 GB DDR4 Hard Disk SSD 512 นะครับ มาพร้อมกับ Windows 11 แท้จากโรงงานไม่ต้องอัปเดตนะครับ เป็น preload ตัวเต็มมาเลย service รับประกันนะครับ เกี่ยวกับฮาร์ดแวร์ทั้งหมดให้อยู่ที่ 2 ปีเต็ม ซื้อของกับร้านผมร้านของพี่ AnaekStore นะครับ รับประกันนะจากวันแรกที่ลูกค้าซื้อให้นะครับ มีปัญหาสินค้าเปลี่ยนใหม่ให้ภายใน 7 วันนะครับเพื่อนๆ โอเค ถามว่าแล้วใครล่ะครับที่ต้องการใช้โน้ตบุ๊กประเภทนี้เนาะผมก็ต้องตอบเพื่อนๆก่อนว่า 1 ราคาครับ โน้ตบุ๊กเป็นราคาไม่แพงนะครับ Windows ลิขสิทธิ์แท้ถูกต้องนะครับ มีแอนตี้ไวรัสของ Microsoft Essential ไปให้ ถือว่าเพียงพอนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะได้จอ 15 นิ้ว นี่อย่างนี้เลย จอ 15 นิ้วเนี่ย มันดีตรงไหนครับเพื่อนๆ มันดีตรงที่ Desktop Icon เนี่ย มันจะวางเต็มนะครับ มันจะมีพื้นที่เราทำงานเพิ่มขึ้น เวลาเพื่อนๆทำงานก็ตัดต่อ มันก็จะมีไทม์ไลน์หรืออะไรเงี้ยให้เราทำงานได้มากขึ้น แล้วก็มีพื้นที่ทำงานดีขึ้นนะครับ ตัวนี้เป็น touchpad แบบใช้ 2 นิ้ว 3 นิ้วได้ แล้วความเจ๋งของโน้ตบุ๊กเรียกว่าโน้ตบุ๊กตัวจอ 15 นิ้วนะครับ ก็จะมีความเจ๋งอีกหนึ่งอย่างก็คือ เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับแป้นตัวเลขนะครับ มีแป้นตัวเลขค่อนข้างที่จะไม่ใช่เป็นแป้นตัวเลข full size นะครับ แต่เป็นแป้นตัวเลขที่ทำงาน Excel ได้สบายนะครับโน้ตบุ๊ก 14 นิ้วจะไม่มีแป้นตัวเลขนะ แต่โน้ตบุ๊กตัว 15 นิ้วมีแป้นตัวเลขให้นะครับเพื่อนๆ แบตเตอรี่เนี่ยเอาผมไม่อิงตามสเปคนะ ผมอิงตามที่ผมเปิดลองทดลองใช้งานดู ถ้าใช้งานพื้นฐานปกติทั่วไป 2 ชั่วโมง 40 เกือบ 3 ชั่วโมง เอาอยู่สบายๆ แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นเกมแล้วก็อาจจะเหลือแค่ 2 ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งชั่วโมง 40 ปกตินะ เพราะว่า CPU ทำงานเร็วและเต็มกำลังมากกว่านี้นะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการเรียกว่าราคาไม่สูงนะครับ และตอบโจทย์การทำงานครบได้จอ 15 นิ้ว แล้วก็ยังแอบแบบว่าเพื่อนๆเล่นเกมออนไลน์ แต่กูก็ไม่ได้เป็นคนเล่นเกมนะ แต่ก็แอบแอบหยิบขึ้นมาปุ๊บ เล่นเกมกับเขาได้ เอางี้ดีกว่าครับ เดี๋ยวผมจะเปิด Call of Duty ที่เป็นเกมออฟไลน์ให้ดูเนาะ ผมคิดว่าลูกค้าผู้หญิงหรือน้องผู้หญิงต้องถามว่า พี่คะมาเล่น The Sims ได้ไหมคำตอบคือมาเล่นได้ครับ แต่เวลาลูกค้าเนี่ยครับมีตัวละครเยอะ มีอะไรเพิ่มขึ้นเยอะๆเยอะๆขึ้น ลูกค้าก็ควรจะต้องอัพแรมบ้าง เพราะแรมมาตรฐานคือ4 กิกเพิ่มอีกพันนิดๆ จบ เชื่อผมเล่นได้สบายมากครับ ไม่ต้องซีเรียสเนาะสำหรับคนที่ไม่ใช่สายเกมเมอร์อยู่แล้ว ก็จะรู้ว่าโน้ตบุ๊กประเภทนี้คือโน้ตบุ๊กที่ช่วยให้เราเล่นเกมเล็กๆน้อยๆได้ ไม่เขินไม่อายกับเพื่อนๆได้นะครับ สนใจยังไงก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นเกม Call of Duty ได้สบายๆเนาะ เดี๋ยวผมจะ insert นะครับ เปิดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Wi-Fi 5 ด้วยนะ เล่นอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย เหลือๆนะครับ อ๋อเราจะมีลูกค้าอีกคนหนึ่งหลายหลายหลายคนแล้วกัน ถามว่าพี่ครับตัวนี้เนี่ยจะเอาไปใช้กับพวกเปิดพวก อะไรนะเปิด YouTube หลายๆหน้าได้ไหม ผมลองเปิดนะขายของ Shopee ทั่วไปใช้งานปกติตามชีวิตมนุษย์ทั่วไป5ถึง5 6 7 8 เพจได้นะ เกินกว่านั้นเพิ่มแรมครับ เพราะว่าโคมกินแรมมากนะ แต่10เพจถ้าไม่ใช่งานออนไลน์ที่เปิดตลอดเวลาก็ทำได้สบายๆนะครับ ยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะฝากนะครับ Line แอดของพี่อเนกไว้ สนใจตัวนี้ ทักไลน์แอดผมนะครับ หรือคอมเมนต์ข้างล่างนะครับ อย่างสุภาพสอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ไม่ได้ตอบ 24 ชั่วโมงนะ จะรีบตอบให้เร็วที่สุดนะครับ สอบถามยังไงก็สนใจสินค้ายังไงก็ขอบคุณด้วยนะครับ อุดหนุนพี่อเนกบ้างนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ